สวัสดีครับผมนายศิริศักดิ์ เหลืองนภาระครับ
ผมนายอนุพัฒน์ ตื้อคำครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมครับผม หุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมคืออะไรนะครับผม หุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมเป็นเครื่องจักรอัตโนมัติรูปแบบหนึ่งที่ถูกออกแบบและสร้างมาเพื่อใช้งานทดแทนคนในกระบวนการผลิตต่างๆ หรือนำมาช่วยในกระบวนการในลักษณะหุ่นยนต์ทำงานร่วมกับคน
การทำงานของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์จะวิ่งไปหยิบพัสดุและหมุนตัวกลับ เพื่อนำไปวางในจุดที่กำหนดนะครับ วัตถุประสงค์คือเพื่อใช้หุ่นยนต์ขนส่งพัสดุและจัดวางลำเลียงผ่านทางโปรแกรม Arduino และควบคุมด้วยบอร์ด เอ ที เอ็ม สามสิบสอง ครับ สอง เพื่อใช้หุ่นยนต์ขนส่งพัสดุได้ตามต้องการโดยไม่มีมนุษย์มาควบคุมครับ และก็เพื่อศึกษาการใช้งานและการเขียนโปรแกรมด้วย Arduino ผ่านทางบอร์ด เอ ที เอ็ม สามสิบสอง ครับสรุปผลก็คือจากผลการดำเนินงานนะครับหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมพบว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมาอธิบายผลดังต่อไปนี้ ในการทดสอบเครื่องนั้นพบว่าหุ่นยนต์วางบล็อกนั้นอาจอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่การเคลื่อนไหวนั้นสมดุลและแม่นยำครับ การทดลองพบว่าตัวเซ็นเซอร์นั้นจับเส้นได้แม่นยำและการเดินไม่มีผิดพลาดครับไอหุ่นหุ่นยนต์สามารถนำไปเป็นโมเดลการทดลองในการทำเป็นหุ่นตัวจริงได้ครับ การการใช้หุ่นยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องต่อแบตเตอรี่นะครับนะครับ กดเปิดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ หุ่นจะเซตคืนค่าไปตามที่เราเซตไว้นะครับครับหุ่นจะหยิบบล็อกและนำนำไปวางในจุดที่กำหนดนะครับ แต่แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่สามารถนำสนามมาได้เนื่องจากมันเป็นสนามแบบอ่าต้องใช้เวลาในการติดตั้งนานนะครับ ก็เลยไม่ไม่สามารถเดินเดินให้ดูได้ แค่แค่หยิบพัสดุก็พอครับ ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ